จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะค่ะ วันนี้นะคะมากับเมนูปลาทูสดๆอีกแล้วค่ะ ช่วงนี้หมูแพงกินปลากันค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะการจะชวนเพื่อนๆมาทำปลาทูต้มหวานค่ะอ้าวอันนี้เป็นเมนูที่ว่าพ่อค้าขายปลาทูสดแนะนำมาเลย นอกจากเมนูนี้นี่สามารถทำอะไรได้บ้างเขาก็พูดมาบอกว่านี่เลยปลาตัวเล็กๆเนี่ยปลาทูสาวอย่างเงี้ยปลาทูต้มหวานจัดไปเลยมาโอ้นี่เลย ค่ะก่อนอื่นนะคะปลาทูสดๆเลยค่ะ1กิโลกรัมนะคะการเตรียมไว้ก็จะมีปลาทูตัวเล็กตัวน้อยมาด้วยเนาะ <laughs> ล้างทำความสะอาดเคล้าเกลือค่ะแล้วก็ล้างผ่านน้ำนะคะให้สะอาดเลยค่ะพักสะเด็ดน้ำนะคะเตรียมแบบนี้เลยค่ะควักขี้ออกให้เรียบร้อยเนาะเอาเหงือกออกให้เรียบร้อยเลยค่ะการก็จะไม่บ้างอีกเหมือนเดิมการก็จะต้มทั้งตัวแบบนี้เลยเครื่องที่จะต้มนะคะหอมแดงประมาณ10หัวนะคะแล้วการก็จะเพิ่มกระเทียมประมาณ 5-6 กลีบตะไคร้ 3-4 ต้นนะคะมะขามเปียกค่ะสักประมาณ1หัวแม่โป้งมือนะคะแล้วก็มีน้ำตาลค่ะวันนี้การมีน้ำตาลโตนดกันก็ใช้น้ำตาลโตนดนะคะนี่เลยค่ะต้มกันแบบง่ายๆนะคะไปดูวิธีการต้มกันค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาลงมือทำปลาทูต้มหวานกันนะคะก่อนอื่นค่ะหาหม้อมาขนาดพอเหมาะนะคะเสร็จแล้วการจะใส่ในส่วนของเครื่องลงไปเลยใส่ลงไปแบบนี้เลย วางที่ก้นหม้อเลยนะคะ นี่ตะไคร้นะคะปู ลงไปใครมีสับปะรดใช้สับปะรดได้ใครมีอ้อยสามารถตัดอ้อยวางรองก้นหม้อได้นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ มะขามเปียกค่ะ1ก้อนเหมาะแม่ลงไป จากนั้นเราก็จะเอาปลาทูค่ะ ที่เราจะต้มใส่ลงมา เรียงยังไงก็ได้เนาะให้มันแบบว่าสวยงามตัวเล็กตัวน้อยกันจับมาต้มหมดวันนี้ หลังจากนั้นกันก็จะเติมน้ำนะคะให้ท่วมตัวปลาเลยค่ะการยังไม่ได้เปิดแก๊ส เราจะใส่น้ำให้ท่วมปลา ใส่น้ำให้ท่วมปลาแบบนี้เลยค่ะ ปลามันก็จะลอยๆขึ้นมาหน่อยนะคะไม่เป็นไรค่ะ ประมาณนี้แล้วเราก็จะมาปรุงรสชาติกันการจะใส่น้ำตาลโตนดค่ะการจะใส่ลงไปสักประมาณ2ช้อนเนาะ ใส่เบื้องต้นลงไปก่อนสักประมาณ2ช้อนปลาต้มหวานนะคะชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่ามันเป็นปลาต้มหวาน มันก็จะออกหวานๆซอสปรุงรสค่ะ สักประมาณ5ช้อน3 4 5ใส่ซอสหอยนางรมนะคะ สักประมาณ2ช้อนจะทำให้น้ำซุปอะค่ะมันกลมกล่อมขึ้นมันจะชูเรื่องของความหอม ใส่เกลือค่ะ1ช้อนชานะคะลงไป ตามด้วยซีอิ๊วดำค่ะ ประมาณ1ช้อนนะคะ ทุกอย่างคือใส่ไปก่อนนะคะเดี๋ยวพอเวลาปลาสุกอะค่ะเดี๋ยวเราค่อยมาชิมกันอีกทีนึง ค่ะประมาณนี้ค่ะหลังจากนั้นนะคะปิดแก๊สค่ะ ต้มไปเลยค่ะในระยะแรกที่น้ำยังไม่เดือดนะคะการจะใช้ไฟแรงสุดนะคะในการต้ม การจะใส่ผงปรุงรสนะคะสักประมาณ1ช้อนชาลงไปด้วย น้ำนะคะเริ่มเดือดแล้วค่ะการก็จะเบาไฟลงค่ะเหลือไฟกลางๆนะคะใช้ไฟกลางค่ะในการเคี่ยวการจะเคี่ยวให้ตัวน้ำที่ว่ามันเยอะๆแล้วค่ะมันงวดแห้งลงไปนะคะ ถ้าเห็นว่าเป็นฟองๆลอยขึ้นมาแบบนี้ให้ช้อนออกค่ะ ความพิเศษของเมนูนี้คือความหอม ตอนนี้กลิ่นแบบว่าแค่ว่ามันเดือดขึ้นมาในระยะแรกๆเองอะยังรู้สึกได้ถึงความหอมเลยแล้วลองคิดดูสิว่าถ้ามันเสร็จได้ที่แล้วมันจะหอมขนาดไหน <laughs> นี่เลยค่ะ หอมมาก หอมชวนกินมากเลยค่ะ มันหอมอะไรนะมันหอมตะไคร้เนาะหอมตะไคร้หอมหอมแดงอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็จะต้มนะคะไฟอ่อนๆค่ะเดือด เขาเรียกว่าเดือดอ่อยๆเดือดปุดๆนะคะไปเรื่อยๆนี่นะคะเป็นเมนูพ่อค้าแนะนำเลย <laughs> พ่อค้าแนะนำพ่อค้าบอกว่าเนี่ยปลาทูต้มหวานอร่อยเลยเวลาทำแล้วเราอย่าทำน้อยๆอ่ะพ่อค้าอยากขายปลาได้เยอะๆไงก็บอกว่าเวลาทำอย่าทำน้อยๆทำทีเยอะๆไปเลยเขาจะได้ขายปลาได้เยอะๆไง <laughs> ค่อยๆช้อนนะคะ เนี่ยเป็นฟองๆเนี่ยเราก็ตะล่อมตะล่อมช้อนออกไปเรื่อยๆค่ะ มันจะได้ดูแบบน่ากินเนาะ เดี๋ยวกันจะใส่น้ำตาลนะคะลองชิมละของการมันอ่อนหวานน้ำตาลของการมันเป็นน้ำตาลโตนดอ่ะมันจะไม่ค่อยหวานมากมันจะออกมันๆค่ะสรุปน้ำตาลหม้อนี้ปลา1โลนะคะการจะใส่น้ำตาลไปประมาณ3ช้อน ความเค็มความเปรี้ยวเราไม่ได้เน้นเปรี้ยวมากนะเอาเปรี้ยวแบบกลมกล่อมอะค่ะเลยการใส่มะขามเปียกไปแบบนิดเดียว ในเรื่องของสีสันนะคะใครอยากจะได้สีเข้มกว่านี้นะคะก็สามารถเพิ่มซีอิ๊วดำได้เนาะ ของการความเข้มแค่นี้ละเพราะว่าเดี๋ยวกว่ามันจะเคี่ยวน้ำแห้งงวดลงไปอะค่ะสีกันก็คิดว่ามันน่าจะเข้มขึ้นกว่านี้อีก ค่ะเดี๋ยวกันจะเคี่ยวปุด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 แบบนี้ไปนะคะสักประมาณ15นาทีค่ะหลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวเรากลับมาดูพร้อมกันค่ะ ค่ะนี่กันก็ต้มเดือดปุดปุดปุดตะมุตะมิมาแบบนี้นะคะ <laughs> ผ่านไปสักประมาณ20นาทีได้แล้วตอนแรกกันบอก15นาทีกลับมาเจอกันหูยเพลินค่ะเพลินนี่เลยค่ะไฟอ่อนๆนะคะค่อยๆต้มไปค่ะการชิมรสชาติแล้วมันแบบว่าโหยมันอร่อยมากคือมันจะมีความเปรี้ยวๆเนาะมีความเปรี้ยวๆหวานๆมันต้มหวานนะมันต้องออกมีหวานมีเปรี้ยวเฮ้ยมันกลมกล่อมอ่ะแต่ใดๆนั้นคือมันมีความหอมมากเลยนะคะ นี่เลยค่ะปลาทูต้มหวานนะคะ นี่ดูซะก่อน นี่ตัวปลานะมันก็จะแข็งๆขึ้นมา ยิ่งต้มนานอ่ะกาญก็ว่าเนื้อปลามันก็จะแข็งขึ้นมานะคะ ประมาณนี้ค่ะ กาญจะเนี่ยประมาณนี้กาญจะพอแล้วนะคะ กาญว่าโอเคแล้วอะรสชาติได้ที่เลยค่ะ ที่กาญปรุงไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ นี่ก็จะมีความแบบ เขาเรียกว่าอะไร อมเปรี้ยว อมหวาน มันไม่ได้หวานแบบหวานจ่อยอะมันหวานหวานหวานกลมกล่อม มันหวานอมเปรี้ยวอมหวานนะรสชาติประมาณนั้นเลย แล้วมันจะมีความหอมอวนๆอธิบายไม่ถูก <laughs> บอกเลยค่ะ มันชวนกินสุดๆอะตอนนี้หน้ากาญคิดว่ามันลอยคละคลุ้งกลิ่นหอมมันคละคลุ้งกระจอนกระจายไปทั่วซอยหมดแล้วอะค่ะ นี่เลยค่ะนะคะ เนื้อปลาค่ะ เดี๋ยวกาญจะให้ดูนะ ปลามันก็จะเป็นเนื้อปลาแบบนี้ลองกดดูอะเนื้อปลามันจะตึงๆแข็งๆขึ้น นะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ กาญจะให้น้ำงวดแห้ง แค่นี้หรือใครจะให้น้ำงวดแห้งลงไปกว่านี้อีกหน่อยก็ได้ค่ะ แล้วแต่นะ ถ้าใครมีอย่างที่กาญบอก ถ้าใครมีเป็นอ้อยหรือสับปะรดค่ะ ก็ใส่เพิ่มเติมได้นะคะ มันก็จะเพิ่มความหอมความเข้มข้น แล้วก็รสชาติมันจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะชูรสมากยิ่งขึ้น แต่ว่าใครไม่มีไม่ต้องซีเรียสเลยค่ะ ต้มแบบกาญเลยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นแบบสูตรย่อ นี่น้ำนะคะ ก็จะสีสันแบบนี้เลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลย นี่ประมาณนี้ค่ะ กาญพอแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ปลาทูต้มหวานนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ กลิ่นหอมมาก กลิ่นดีมากเลยนะคะ ใช้เวลาต้มประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ หรือใครจะให้ตัวตึงตัวแน่นมากกว่านี้ก็สามารถต้มต่อได้ค่ะ หรือใครจะชอบแบบของกาญอย่างเงี้ย มีน้ำไว้ซดอะค่ะ ไว้หยำข้าวไว้ซดประมาณนี้ได้เลยค่ะ ง่ายๆค่ะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ